สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ดรสนธิคชวัฒน์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทยโพสต์ข้อความหัวข้อทำไมชาวนาจึงเผาตอซังและฟางข้าวมีเนื้อหาระบุว่าปัจจุบันประเทศไทยมีพื้นที่ทำนาข้าวประมาณ เจ็ดสิบสองจุดห้า ล้านไร่หรือประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่ทั้งประเทศส่วนใหญ่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางสามารถผลิตข้าวได้ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ล้านตันต่อปีมีฟางข้าวเฉลี่ยประมาณปีละ ยี่สิบห้าจุดสี่ห้า ล้านตันและมีปริมาณตอซังข้าวที่ตกค้างอยู่ในนาข้าว สิบหกจุดเก้า ล้านตันต่อปีชาวนาส่วนใหญ่ทำการเผาเกิดฝุ่นควันและปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ผ่านมากระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีโครงการรณรงค์ให้เกษตรกรทำการไถกลบตอซังฟางลงในดินที่เตรียมเพาะปลูกใหม่แทนการเผาซึ่งจะเกิดการย่อยสลายเป็นอินทรีย์วัตถุและธาตุอาหารพืชแต่ก็ไม่ค่อยได้ผลช่วงเวลาที่เกษตรกรเผาฟางข้าวจะเริ่มแล้วจากทำการเก็บเกี่ยวข้าวคือช่วงกลางถึงปลายเดือนมกราคมเป็นต้นไปและเริ่มการไถพรวนดินในเดือนเมษายนต่อจากนั้นจะหว่านข้าวก่อนสงกรานต์เมื่อเข้าสู่ฤดูทำให้ต้นข้าวงอกใหม่ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปและจะเริ่มเก็บเกี่ยวตั้งแต่เดือนธันวาคมไปจนถึงเดือนมกราคมทำไมชาวนาจึงเผาตอซังและฟางข้าวชาวนา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มีนาเป็นของตัวเองส่วนใหญ่เช่าที่ดินเพื่อทำนาชาวนาในพื้นที่ชนบทยากจนมากจึงไม่มีเงินพอที่จะจ้างรถไถกลบการเผาจะประหยัดกว่าการจ้างรถไถมาไถกลบหรือทำการไถกลบเองความเห็นของชาวนาคือหากเป็นนาหว่านต้นข้าวจะหนามากและมีหญ้าขึ้นจำนวนมากการไถตอซังข้าวและหญ้าจะทำได้ช้าและจะกำจัดซากวัชพืชได้ไม่ค่อยหมดหากเป็นการทำนาปรังซึ่งเป็นการปลูกข้าวต่อเนื่องกันเช่นสามครั้งต่อปีจะทำให้ไม่มีเวลาที่จะให้ตอซังข้าวย่อยสลายได้เองจึงมีความจำเป็นต้องเผาหากเป็นการทำนาแบบนาปีซึ่งเป็นการทำนาโดยปล่อยน้ำเข้านาจะไม่มีการเผาหากเป็นนาหยอดและหญ้าหนาจริงๆก็ต้องเผาเหมือนกันไม่เช่นนั้นเวลาที่หยอดเมล็ดลงไปในหลุมจะเกาะกับดินเป็นก้อนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เริ่มมีการเผาตอซังและฟางข้าวจำนวนมากจึงก่อให้เกิดปัญหาหมอกควันปกคลุมไปทั่วภาคกลางอีสานและภาคเหนือในปีนี้การเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเกิดขึ้นค่อนข้างมากการทำงานของภาครัฐที่ผ่านมาทำเพียงแค่จัดโครงการรณรงค์ขอความร่วมมือไม่ให้ชาวนาเผาเพื่อลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ยังเข้าไม่ถึงว่าทำไมชาวนาต้องเผารัฐบาลควรลงไปดูที่ต้นตอของปัญหารับฟังเสียงและช่วยเหลือชาวนาจากการแก้ปัญหาในแต่ละกรณีอย่างเป็นรูปธรรมเช่นให้คำแนะนำในการทำนาแบบไม่ต้องเผาในแต่ละรูปแบบของการทำนาโดยที่ชาวนาเสียค่าใช้จ่ายน้อยลงรวมทั้งมีแนวทางการจัดหารถไถตอซังฟางข้าวให้ชาวนาเช่าในราคาถูกหรือซื้อได้ในราคาถูกจะช่วยได้มากหรือสร้างแรงจูงใจจากภาครัฐหากไม่เผาเช่นจ่ายเงินชดเชยให้หากภาครัฐไม่ได้รับฟังเสียงจากชาวนาแต่คิดแผนจัดการกันเองและทำเพียงแค่รณรงค์รวมทั้งบังคับใช้กฎหมายเท่านั้นยิ่งทำให้เกิดการลักลอบเผาโดยที่ใครจับไม่ได้เช่นปัจจุบัน